สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องน้ำผึ้ง channel นะคะวันนี้นะคะน้ำผึ้งก็จะมาเล่น Among Us นั่นเองเป็น map ใหญ่เลยนะคะทุกคน คือทุกทีน้ำผึ้งจะเล่นเป็น map กลางนะคะแล้วก็ map เล็กอันนี้คือน้ำผึ้งมา map ใหญ่เลยนะ เฮ้ยตาแรกก็ได้เป็นฆาตกรเลยทุกคน ไปด้วย แล้วก็แกล้งทำ quest ก่อน ทำ quest แบบเนียนๆเลยนะคะ เฮ้ยสแกนตัวด้วยนะทุกคน
Do you want to know
แอบตรงหลังคาค่ะ
what it is?
มีสีแดง
The Matrix is everywhere.
แสดงว่า มันไปเช็ค
It is all around us.
ชีพจรแล้ว
Even now, in this very room.
โดนฆ่าไปอ่ะ
You can see it when you look out your window
ล่าสุดไปเจอก็เลยกด
or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes.
คือน้ำผึ้งโดน ไอ้นี่ออกเอาก็ชนะ
It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth.
เมื่อ วานเล่นคือเฟลมากเว้ยทุกคน
What truth?
ฆาตกรเป็นอะโดนจับได้เว้ยเป็น
That you are a slave.
โดนอีกก็คือโดนฆ่าเว้ยคือแบบเซ็งมากอะทุกคนเมื่อวานอะ วันนี้นะคะเราก็จะแบบเอาให้ชนะเลยนะทุกคน เฮ้ย จบกันคือเหลือน้ำผึ้งคนเดียวเว้ยทุกคน เฮ้ยแล้วมันจะไปทุกคนเหรอมันไปด้วยกันเหรอ ทุกคน น้ำผึ้งปิดไฟปะ ไปค่ะ โอ้ยน้ำผึ้งติดทุกคน ไม่มีใครรู้หรอกทุกคน ไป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  ไป โอเคไป สอง หนึ่ง จบเรียบร้อย ทุกคนชนะ คือแบบตอนแรกนึกว่าไม่ชนะเว้ยทุกคน ไปค่ะ เล่นอีก เป็นสีส้มบ้าง เผื่อจะได้เป็นอีกรอบนะคะ <laughs> crewmate เป็นคนดีบ้างละ คนนี้ก็ต้องชนะค่ะ ดู quest ที่เราต้องไปทำ quest อันนี้อีกแล้ว โอ้โห น่าเบื่อมากเลย ไม่รู้จะทำได้ไหมเนี่ย อุ้ยมันเลยอะ โอ้ยทำยากอะไปเปิดไฟก่อนแล้วกัน จบ เห็นไหมจบ เฮ้ย ไอ้สีขาวผมใจร้ายมากเว้ย เฮ้ยไม่มีใครเห็นศพเรา เกินไปปะ ฆาตกรชนะ น่ามาเริ่มเกมกันเร็วเกินไปปะ เฮ้ย มันเริ่มเกมเร็วไปว้าว มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้เป็น crewmate หรือว่า impostor นะคะ ต้องไปดูกันค่ะ เราได้เป็น crewmate คือแบบเราได้เป็นแค่ตาแรกเหรอวะฆาตกรอะ อุ้ยเรามี quest ตรงนี้นะคะ เราก็เอามาใส่เลย ไขกุญแจนะคะ โหแล้วเพิ่งมี quest แบบไกลมากอะไกลโพ้นเลยอะ มีใครตามมาปะเนี่ย อุ้ยมันปิดไฟกันเลยเหรอ ไม่เอาอะนะเพิ่งไม่ไป เมื่อกี้คือไป คือแบบจะไปเป็นคนดีไง จะไปเปิดไฟ สรุปโดนฆ่า งงมาก หมุนน้ำแน่เลยอะนั่นนะ ว่าแล้ว มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า แอบ มันต้องหมุนทางนี้เนาะ โอเค คือฆาตกรฆ่าไวมากนะคะ แล้วก็มีคนออกเกมเนาะ ฆาตกรน่าจะฆ่าหนึ่งตัวนะ เพราะว่าไอตอนที่เล่นแรกอะมันมีคนออกนะ แต่ไม่รู้ว่าหนึ่งหรือสองคนค่ะ คือแบบไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะ คือในพิมพ์แชทก็คือโหวตกันเลยอะคือแบบเกินไปปะ น้ำไม่รู้อะอาจจะเป็นฆ่าเองแล้วโหวตเองก็ได้มั้งนะ มันโหวตกันโดยที่แบบไม่รู้เรื่องเลยอะอ้าว เฮ้ย ไอสีน้ำตาลโหวตน้ำผึ้ง งง ไอสีน้ำตาลเป็นจริงๆด้วยทุกคน น้ำผึ้งก็โบยมั่ว คือน้ำผึ้งไม่รู้ไง ก็คือแบบไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เว้ย คือน้ำผึ้งจะต้องไปกับเพื่อนใช่ปะ ไม่ใช่โดนฆ่าตายอีกนะ quest มันไม่มีประโยชน์หรอกมั้งทุกคน อุ้ยไฟดับอีกแล้ว โอ้โห อุ้ยอุ้ยไอสีส้ม ไอสีส้ม คือไอ้สีส้มเว้ย เราไม่ต้องไปมัวเปิดไฟแล้ว มันนัวไฟเว้ยทุกคน คือแบบน้ำผึ้งเปิดไม่ได้สักทีอะ ปล่อยมัน quest เรามีตรงไหนอีกวะ มีตรงนู้น แล้วก็ในห้องนู้นเนาะ เดี๋ยวก็ไปกันนะคะทุกคน ไปดูชีพจรก่อนนะคะทุกคน เฮ้ย orange ตาย น้ำผึ้งจะกดดีปะ เฮ้ย เมื่อกี้ orange ตายทุกคน แล้วคือแบบอยู่ดีๆไอ้ขาวตายเว้ย orange ก็คือเป็นสีส้มนะคะ ไม่ใช่คนที่ชื่อ orange นะคะ คือไม่ใช่สีน้ำเงินนะ คือแบบสีส้มตายอะที่มีหัวฟักทองอะ เฮ้ย อย่าบอกนะมันโหวตน้ำผึ้งกันอะน้ำผึ้งโหวตไอ้นี่แหละหรือว่าโหวตไอ้นี่วะ เอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ มันต้องเป็นแน่ๆทุกคน เราชนะค่ะทุกคน คือแบบเราไปคนเดียวเว้ย เราไม่ได้ไปกับกลุ่มเว้ย เรานึกว่าเราจะโดนทอดแล้วนะ ตอนแรกอะ บ้าเหรอ มาถึงก็คือแบบจะไปเลยหรือ ครบคนค่ะ 10 คน ครบค่ะ ขอให้อย่าให้ไม่มีใครออกจากเกมนะ คือแบบออกจากเกมกันทุกรอบอะ เฮ้ย ได้เป็น impostor อีกแล้วนะคะ ไปค่ะ เรามี quest ข้างบนยานนะทุกคนเราจะโดนฆ่าไหมวะ เอาแล้ว quest เราอยู่ไหนอะมันมีบนยานอะเอ้า quest มันไม่ขึ้นหรอเฮ้ย quest bug ไม่ขึ้น อ๋อเราเป็น impostor นี่หว่า เออคือแบบงงมากเอ๊ะทำไมมันทำไม่ได้วะอะไรเงี้ย ทำเป็น quest ตูรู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 ทำ quest ดาวน์โหลดนะคะ มีคนตายเหรอ ถ้าไม่มีคนตายนะคะน้ำผึ้งก็จะโหวตไอ้สีชมพูเลยค่ะเพราะว่าตัดปัญหานะคะเกี่ยวกับการโหวตเนาะน้ำผึ้งขี้เกียจเนาะคือแบบ เรียบร้อยออกจากเกม ก็ skip ค่ะ เพราะว่าไอ้สีชมพูตัวแรกน้ำผึ้งจะโหวตไงเพราะว่ามันแบบกดมั่ว แต่มันออกจากเกมไปแล้วก็เลยอ่ะ skip นะคะเพราะว่าฆาตกรนะคะน้ำผึ้งก็รู้แล้วเนาะว่าใครเป็นนะคะ มันพูดกันว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนะคะ ก็คืออ่านไม่ออกค่ะ ก็คือสีส้มก็ไม่โหวตอย่างเงี้ยหน้าโหวตออกไหมเนี่ย ไปค่ะ คือน้ำผึ้งก็จะแกล้งทำ quest นะคะทุกคน มารอหน้าห้องไฟก็เอ้า น้ำผึ้งลืมไปหาไม่ปิดไฟอ่ะ ทำไมมันไม่แก้กันวะเขาไม่เข้าใจ ปิดเองเปิดเองนี่แหละทุกคน มีใครอยู่ในห้องนี้ไหมเอ่ย เฮ้ย เรายังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยอะ โอ้ย คือฆ่าอีก2ตัวคือเราชนะแล้วนะทุกคน เราจะแบบโบยใครดีทุกคน เราจะโบยใครดีอะถ้าสมมุติว่าเราโหวตคนใดคนหนึ่งออกไปได้นะคะ ในตานี้ก็คือ Imposter ก็ชนะเลยนะคะ จะโหวตใครอะ โหวตสีน้ำตาลปะ โหวตสีน้ำตาลไป คือตานี้นะคะน้ำผึ้ง อุ้ยมันไม่ชนะอะทุกคน โอ้ย เราต้องฆ่าอย่างเดียวละ ตาเนี้ย คือมันต้องไปปิดไฟเว้ย 2 1 0 สีสวยค่ะ อุ้ยมันจะเริ่มเลยเหรอไวไปปะ ไวไปอะปะ อุ้ยมันเริ่มจริง เป็น crewmate สุดน่ารักนั่นเอง โอ้ย มี quest ตรงนี้นะคะ อุ้ย ตึง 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 ไปค่ะ ไปทำ quest ไอ้ดำอย่าฆ่านะ โอ้โห quest ประเด็นคือแบบ อุ้ย แบบกำลังทำ quest เลยอะเราเป็นคนดีนะคะ ทุกคนในตานี้เนาะ น้ำพึ่งไม่รู้นะคะ ว่ามันอาจจะฆ่าเองแล้วโหวตเองก็ได้เนาะ ก็น้ำพึ่งคิดว่าน่าจะฆ่าเองโหวตเองนะ เอ้า มันเอาออกจากห้องอะทุกคน ถ้าเกิดปัญหาแบบเมื่อกี้นะคะ คือแบบว่าสมมติเราเด้งออกจากห้องเองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเชื่อได้เลยค่ะว่ามีคนเตะเราออกจากห้องนะคะ เราก็จะไป map กลางนะคะ ไป map กลางต่อ map เล็กอะ map เล็กสุดอะ เออไม่ใช่ map กลาง map เล็ก โอ้ยยังไม่ทันเล่นเลยอะมันเป็นห้องของคนประเทศจีนนะ ทุกคนคือน้ำผึ้งเดินไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย ไม่เล่นแล้วกับห้องเนี้ย เข้าห้องไหนห้องไหนก็คือแบบไม่ได้เลยอะ เราจะได้เป็น impostor หรือเปล่านะคะ วันนี้สนุกมากนะคะใน Among Us นะ วันนี้คือแบบสนุกจริงๆนะ มีคนออกเกมอ่ะ เราได้เป็น crewmate ไปค่ะ ไปทำภารกิจของเรากัน อุ้ยแต่คือเดินอืดมากอะอิมโอ้โห quest ทุกคนดู quest บานเชียเรามี quest สแกนทุกคน เราก็ทำอุ้ยสีเขียว เฮ้ย เห็นใจเราหน่อยดิ เรากำลังสแกนตัวคือมาฆ่าเรา คือแบบเกินไปปะ แล้วคือ quest บาร์เลยนะทุกคน อุ้ย มาฆ่าเราตอนที่เรากำลังสแกนตัวทุกคนมันแบบฆาตกรใจโหดเหี้ยมมาก คือแบบ เรากำลังทำ quest เลยอะ แล้วคือไม่มีใครเห็นศพเราเลยนะคือแบบประเด็นอะคือฆ่าคู่ คือที่น้ำผึ้งเล่นทุกตา น้ำผึ้งจะฆ่ากับใครเงี้ย ถ้าสมมติมีคนมาเจอกับอีกฆาตกรอีกคนนึงอะคือแบบมันก็จะแบบโบยน้ำผึ้งเลยนะ มันเอาตัวเองรอดอะคือแบบเสียใจมากเว้ยฆาตกรแบบเนี้ย ก็คือ quest เยอะมาก คือไอ้สีเขียวปะกับไอ้สีอะไรวะที่มันฆ่าน้ำผึ้งอะแต่น้ำผึ้งเห็นไอ้สีเขียวแล้วแต่น้ำผึ้งกำลังจะกากบาทแล้วกดไปออกโหวตเว้ยมันฆ่าน้ำผึ้งฉึกเลย คือแบบ ฆาตกรก็เก่งจริงนะแต่คิดอยู่นะว่าอยากเล่นห้องนี้หรือเปล่าอะเล่นก็ได้ มีแค่5คนเองอะ ไปอีกสักตานะคะ 10 คนแล้วทุกคน น้ำผึ้งก็จะเล่นอีกตาหนึ่งน้ำผึ้งก็จะไม่เล่นแล้วเนาะ ก็คือแบบว่าจะจบคลิปเลยเนาะ ก็คือเดี๋ยวจะเล่นตานี้หนึ่งตานะคะ ทำไมไม่สตาร์ทอ่ะ ใครเป็นหัวห้องเนี่ย สตาร์ทเร็ว สตาร์ท สตาร์ท สตาร์ทแล้วนะคะ เราได้เป็น crewmate ทำ quest ค่ะ คือเมื่อกี้ไม่อยากไปสแกนตัวแล้วอะคือเมื่อกี้น้ำผึ้งกำลังสแกนตัวเว้ยทุกคน ปรากฏคือโดนเชือก คือแบบเสียใจมากอะ โอ้ยมันทำไมเปิดไฟไม่ได้ อ๋อ เปิดไปแล้ว มันก็จะทำ quest อันนี้เลยนะคะ 932 932 90 มี quest ตรงไหนอีกปะ ไม่มั่นใจสีชมพูเลยอะ ไปค่ะ เดี๋ยวนะ quest ข้างบนหมดแล้วใช่ปะโอเค มาทางนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย สีดำตายนะคะ มันบอกว่า pink pink คือใครอะ น้ำผึ้งเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะคะ ใครบอกว่า pink เพิ่งอะไรเงี้ยน้ำผึ้งก็จะแบบตามเลยนะ ไอ้ pink กับไอ้น้ำตาลปะเนี่ย มันมีคนโหวตไอ้น้ำตาลนะคะหนึ่งคนแล้วก็คน skip นะคะ คน skip ก็คือ นั่นไงว่าต้องเป็นไอ้น้ำตาล วันนี้นะคะน้ำผึ้งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย